สวัสดีครับ อยู่กับ Autoinfo Online ครับ ผมอองฟองนะครับ วันนี้จะพามาดูงานรถซิ่งแห่งชาติแล้วกันนะครับ นี่คืองานรถซิ่งขึ้นตึกครั้งที่ ห้า นะ เป็นการที่เอารถซิ่งเนี่ยมาอยู่บนตึก
Look, baby, I'm way too, too to be worried about what I say about me. I'm way too, too fly to be coming down, dishing out game for the free. I'm way too, too fly not to go and run the numbers up and hit them with a fee. You way too, too dry to be hating on the dripping. Who they wanna be, I'm ran up my partners, I'm too activated now. They know that I'm popping, I ain't had to say it now. I've been out here living, let them actors play around. Uh, she gon' let me rub it, flip it, smack it, lay it down. Big racks on the line, beefing with a bum. Yapping on the gram, he ain't eating on the crumb. With a stepper, baby, you know how to play it. I don't speak a lot, but I just mean it when I say it. You are not a threat, I got the game face on. Even though you greet me with your stank face on. Quit the capping with your gangbang song. You ain't never hit the block it take place on.
ช่วงนี้เขากำลังไล่โฟนอยู่ แล้วก็คนเยอะมาก รถก็เยอะ เนี่ยมีรถหรูๆจอดเต็มเลยแมคคาเรน จี ที อาร์ นี่ข้างหน้ามี Z นะครับ สามห้าศูนย์ Z สามเจ็ดศูนย์ Z Lamborghini ก็มานะครับ ซึ่งอันนี้มีรถดังๆ จอดข้างบนเนี่ยเยอะมากเลยนะ แล้วก็คนมันแน่นแบบแน่นแบบโหไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเลย แล้วไม่เชื่อเดี๋ยวให้ตากล้องหันไปดู หันไปดูคนเป็นหนอน ในแต่ละชั้นก็จะมีงานจะมีรถซิ่งแบรนด์ต่างๆ กลุ่มต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลย ที่สำคัญวันนี้ไม่ได้มีแค่รถซิ่งธรรมดานะ มีรถพิเศษ มีรถโปรเจกต์นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจ วันนี้มีคอนเสิร์ตด้วย โอเคครับ เราเข้ามาอยู่กันในงานแล้วครับ นี่เจอกับพี่เต้ครับ พี่เต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าพี่เต้จาก Toyo Tires นะ
ใช่ครับ
วันนี้จะพาผมดูอะไรบ้างพี่วันนี้
วันนี้ผมเต้ whatever ครับจาก Toyo Tires ก็จะพามาดูโซนแรกก่อนเลย
อ่ะ
เป็น Toyo X Tofuya International D
นี่เลยคือมาจากการ์ตูน
ใช่ ใครที่เป็นเขาเรียกวัยรุ่น
อ่า
เก้าสิบ หรือว่า สองพัน หรือว่าวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ย ต้องเคยอ่านการ์ตูนเรื่องนี้ดีกว่าถ้าชื่นชอบรถ
ถูกต้อง ใช่
อ่า
นี
เพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็น
่
lookbook จาก Initial D เลย
ได้
อ่า เพราะว่าเรามีผู้จัดฝั่งโตฟูย่ามาด้วยอ่าเขามาร่วมแจมกับงานโตฟูย่า
อ่าจริงว่าขอ ขอเชิญหน่อยครับ เชิญหน่อยครับ เชิญหน่อยครับ
เชิญครับเชิญครับมา
เชิญครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้อันนี้โอ้นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับพี่
ผมชื่อเก้ครับผม
นี่ ครับมา
ชื่อพี่เก้นะครับนี่
ครับผม
ใช่ครับ
พี่เก้จากโตฟุย่า
ครับผม
ใช่
จะพามาดูบูนิ
อ่าถ้าเป็นสัญลักษณ์ของโตฟุยะเราเลยก็คือคันนี้ครับ
นี่คันนี้คันนี้นี่
นี่ครับเป็น เอ อี แปดหก นะครับ
อ่า
ซึ่ง เอ อีแปดหก คันนี้เนี่ยสังเกตให้ดีนะครับจะมีข้อแตกต่างตรงที่ว่า
ครับครับ
นี่เลยพวงมาลัยซ้าย
เอ้ยโอ้โห
เพราะว่าของอ่าโตฟุยะเราเนี่ยคืออ่าจะ
โอ้
culture เนี่ยเหมือนกับไปทางแนวพวกญี่ปุ่น แล้วก็เจ
เจ ดีเอ็ม
ดี เอ็ม แล้วก็อ่าจะอิงไปทางภาพยนตร์นะครับ
อ่า
แล้วก็หนัง Initial D แล้วก็ Fast and Furious
ครับ
นะครับผม
และคันนู้นนะครับ คันนู้น คันนู้น พระเอกชื่ออะไรฮะ
อันนี้เป็น
อันนี้ คู่แข่ง
คู่แข่ง คู่แข่ง
ของอ่าเรียวสเกะ
เลียวสุ
อ่า
นะครับเป็น
เกะ
Mazda นะครับ เอฟซีสาม
เอฟซี
เอส
ครับ
ครับผม
นี่
อันนี้คือแต่งแบบเรียวสเกะเป๊ะเลยนะครับทีมเลซันทีมเลซัน
เป๊ะแล้วล้อเลอะ ล้อเลอะมาหมดนะมีเลนซานอยู่ข้างๆด้วย
ครับผม ใช่ครับผม
ก็เป็นแบบ
อ่า
ตรงตรงปกดีกว่าตรงปกหนังสือการ์ตูน
ตรงปก
ลุกบุ๊กเลย
ครับ
เปิดหนังสือมาเจอคันนี้แน่นอน
ถูกต้อง
เอ
แต่ที่สำคัญนะรถทุกคันที่มันเป็นลูกบุงเนี่ยเขาใส่ยางตัวไทยนี่
อโอเค อ่า
ใช่ครับ
ทีเด็ดเลย
ตรงนี้ยาง Toyo Tires หมดเลยครับ
เดี๋ยวขอผมขอดูก่อนนะ
ทุกคันครับ
เอ้ยใช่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 เออ
เออ
โอเค ได้ครับ งั้นเดี๋ยวไปดูบูธอื่นต่อ ขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โซนต่อไปครับจะเป็นโซน main stage
นี่คือบูธพี่เฮงใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
นี่ก็ อันนี้คือ W Work
ใช่ครับก็คนแต่งรถต้องรู้จัก W Work ดีกว่ามีทั้ง
เอ อ
Performance
สวยด้วย
Stand แล้วก็ วี ไอ พี มีหมด
มีให้เลือก เฮ้ยน้ำส้ม
อ่า
น้ำส้ม
ใช่
สตรีทเมทัลมาครับ
เฮ้ยเขามาแล้วด้วยนะ
มาแล้วด้วย
นานๆจะเจอเขานะคนนี้
เฮ้ย พี่แบงค์สวัสดีครับ
พิเศษนะในรายการ Auto Info มาเจอพี่แบงค์เขาเนี่ย
พิเศษนะ อ่า สัมภาษณ์หน่อยครับ
เขาเอาน้ำส้มมาด้วย
วันนี้เอาน้ำส้มมาคันเดียว
ใช่ครับผมใช้ยาง Toyo ครับ
มานี่ มาดู มาดูบูธนี้คึกคืน
อันนี้เป็น ต้องบอกว่าคนที่มางานรถซิ่งขึ้นตึกแล้วอยากได้ของที่เป็นของที่ระลึกดีกว่าที่นี่เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่เอกโชว์เสื้อหน่อยไหมอ่านี่
โชว์เสื้อหน่อยครับ มีเสื้ออะไรบ้าง
อ่าโชว์หน่อย
นี่
อ่า
ปีนี้นี่
นี่นี่ปีนี้เป็นลายแบบนี้นะครับ
คนจะซื้อไปเก็บกันเพราะว่าปีหนึ่งจะไม่เหมือนกัน
อ่า ปีหนึ่งจะไม่เหมือนเดิม
อ่านี่ไปเล่นเกมกันอ่าเดี๋ยวเราแจกอีก
อ่า
อันนี้นะครับ
อันนี้
อุ้ย
ใครที่มากดไลค์กดแชร์ให้กับ Autoinfo Online
ครับ อ่า
พี่เอกแจกให้นะครับ นี่ นี่ เอาไปเลย เอาไปเลยขอบคุณครับ
อ่ามอบนะครับขอบคุณ
อ้าว
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว
อ่า
แฟนๆได้ ผมแล้วพี่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อันนี้อันนี้ exclusive นะ
ได้แล้ว เอาใครอยากได้ ใครอยากได้
อ่า
กดไลค์กดแชร์นะเออ
รุ่นนี้หลังงานเขาก็ไปขายเป็นตัวเป็นพันนะครับ
อ้าวเขา resale กันเยอะนะขอบคุณ
ครับ
เออ
มากครับ
ขอบคุณพี่เอกมากครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเดินเที่ยวกันต่อไปครับ
ครับ
แล้วก็มาดูมันซื้อเสื้อกันด้วยนะ
อ่า ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่อยู่กับพี่เอก
สวัสดีครับ
Connection นะครับ
ครับ
อยากถามว่างานรถซิ่งขึ้นตึกเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เราจัดครั้งที่เท่าไหร่พี่
ครั้งที่ห้าแล้วครับ
ครั้งที่ห้าแล้วใช่ไหมผลตอบรับจากสี่ครั้งที่ผ่านมาเป็นไงบ้างพี่
ครับ กระแสดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับครับ
อันนี้ขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วงานนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับไอเดียมาจากอะไรครับรถซิ่งขึ้นตึก
คือ ผมว่าเคยจัดครั้งแรกที่เมืองทองธานีอะครับ
อืม
ก็จัดกัน meeting กับเพื่อนๆด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วคนมันมาเยอะผมก็คิดว่าเอ้ย ก็พยายามหาตึกที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนนั้นมันยังหาไม่ได้เลยอ่ะก็เว้นมาประมาณห้าหกปีอะครับ
อ๋อ
จนมาเจอที่นี่อะไรเงี้ยครับครับ
เจอที่นี่ใช่ไหมจัดที่นี่ไม่กี่ครั้งแล้วครับ
สี่ครับ
สี่ครั้งแล้วใช่ไหมคือตั้งแต่ครั้งที่สองมา
ครับ
ยาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับยาวเลยครับ
ความสนุกของการจัดงานแบบนี้คืออะไรพี่
มันเหมือนในส่วนตัวผมนะมันเหมือนการ reunion เพื่อนนะครับเพื่อนบางคนมาเจอกันที่ไม่ปีนึงอาจจะไม่เจอกันเลยมาเจอในงานเรางานเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คนที่ชื่นชอบการแต่งรถ
ใช่ครับใช่ครับ
ชอบรถซิ่งเหมือนกันมาเจอกันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่านี่ครับถ้าเกิดใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้
ครับ
รถซิ่งรถ เจ ดี เอ็ม รถยุโรปรถอเมริกันก็มีมีครบ
มีทุกแนวเลยครับ
มีทุกแนวเลยใช่ไหมครับก็มาเจอกันได้ที่งานรถซิ่งขึ้นตึก
ครับ ใช่ครับแล้วเราก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย
มีคอนเสิร์ตวันนี้มีซิลมา
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า วันนี้มีซิลมาด้วยนะครับนี่พี่เอกเอามาด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อ่าฝูงกอซิลล่าครับอันนี้คือ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยนะพี่
<laughs> นิดหน่อย
นี่มีสามสิบสอง สามสาม
สามสองสามสามสามสี่
นี่สามสี่
สามห้า
มีสามห้าตรงนู้น
ใช่แล้วก็แซด
อันนี้จากสกายแกลเลอรี่เป็นความฝันของเด็กหนุ่มอ่ะเด็กหนุ่มทุกคนต้องแบบโอ้โหฉันอยากได้
ถูกต้อง เขาเรียกไง
อาร์ สามสี่ อยากได้ อาร์ สามสอง อยากได้ก็อดซิลล่าอะไรบ้าง
โมทีฟเนี่ยต้องบอกว่า
ถ้าเกิดใครหาของที่เป็นโอ
ใช่
อี เอ็ม
ถ้าถามว่ารถ
มาที่โมทีฟได้
รถ toyo tires อ่ะทำจากอะไรของอะไรเนี่ยของคนไทยทั้งนั้นเลย
อ่า
ใช่
แบรนด์ไทยใช้ได้นะ
ฝั่งนี้จะเป็นเขาเรียกว่าสยามโลตัสดีกว่าครับใช่แล้วถัดไปก็จะเป็นซูปรา
อ่า โอ้โหนู่นนู่นนู่น
สูงซูปรา
อวบๆทั้งนั้นเลยครับอวบ
ใช่สายอวบสายอวบ
ๆนี่ใครใครอยากมามาดูพวกนี้หาดูที่อื่นหาดูยากนะที่จะมากันเยอะๆแบบนี้
ถูกต้องครับ
อ่ามาด้วยนะครับของเคปแมนนะนี่ของน้องปืนนะครับนี่
ใช่ เดี๋ยวเราพาไปดูไฮไลท์ดีกว่าโตโย
จริงๆ ไฮไลท์ เฮ้ยอันนี้มันไฮไลท์เนี่ยครับแต่ห้าคันไปไหนพี่
อันนี้เป็นพิเศษกว่าห้าคัน
พิเศษกว่า
ใช่
นี่นี่นี่อันนี้เลยถ้า
เอาคันไหนก่อนเอาคันไหนก่อน
คันนี้ก่อนคันนี้ก่อนคนรู้จักแน่ๆ
นี่เลยวันนี้พิเศษเฉพาะรายการนี้
เฮ้ย มีด้วย
Auto Info
นี่
นี่
ถ้าเกิดใครดูหนังดูหนังเนี่ยต้องรู้จักนะครับ
ถูกต้องครับ
รถใครเนี่ยในนี้รถใคร
ไบรอัน
ไบรอันโอคอนเนอร์นี่
ใช่ ไบรอันยังไม่ตายดีกว่า
ยังไม่ตายยังไม่ตายเลยครับ
ยังไม่ตายครับมาอยู่ที่นี่แล้วนี่คันนี้
อ่า อยู่ที่นี่ละ พี่มีกุญแจแล้วนี่คือเราเปิดได้ไหมขอดูหน่อย
ผมเปิดให้ดูเลยว้าว
เฮ้ย
ชัวร์เปล่าชัวร์เปล่า
เฮ้ยโอ้โหอืม
เฮ้ย ใช่เป็นชุดแต่งบรอมเมกนะครับ
อืม
ใช่แล้วก็พวงมาลัยวิวไซ แต่พิกัดคันนี้ไม่ธรรมดานะครับ
กี่ม้าครับ
หนึ่งพันแรงม้าครับ
หนึ่งพันแรงม้า
ถูกต้องครับ
คิดดูแรงกว่าในหนังอีกอะ <laughs> แรงกว่าในหนังอีกอะถ้าเกิดว่าคนคนมาเดินชมงานเปิดดูไม่ได้นะ
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้ให้เฉพาะรายการนี้
เอออยากฟังเสียงไหมล่ะเอาซะหน่อยแล้วกัน
เออ ฟังเสียงไหม
อ่าฟังฟังเสียงหน่อยฮะ
อ่าฟังเสียงไหม
เอาเลยครับพี่อ๋อ โอเค
พิเศษไหม
พิเศษจริงๆ โอ้โห นี่ล็อกแล้วนะไม่ได้เปิดแล้วนะ
แต่ที่สำคัญเป็นยาง Toyo Tires ด้วย รุ่น Pocket Sport ครับ
ยางรถสปอร์ตด้วย บางเฉียบ
บางเชียบครับเป็นขอบสิบเก้า
บางเฉียบ นี่
อย่างนี้นี่หว่า
นี่ตรงเลยนะ เหมือนเลยเหมือนออกจากหนังมาเลย
ถูกต้อง ใช่ เพราะว่าสปอยเลอร์ล้อทุกอย่างเราสั่งจากอเมริกา
อ่า
ใช่
คันนี้บ้างพี่ อ่า นี่คือ เอ็น เอส เอ็กซ์
เอ็น เอส เอ็กซ์ ครับ
อ่า อันนี้เอ็นเอหนึ่ง
เอ็นเอวัน
เอ็น เอ หนึ่ง ใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ
หล่อจังเลยอ่ะนี่ดู
อยากดูภายในไหม
ดูครับ
มีครับ
เฮ้ย มีอีกแล้ว <laughs> เอาไป ดูกันครับ
อ่ะมา
เหมือนรถเพิ่งออกมาจากโรงงานเลย
ถูกต้อง
ดูดิ ไม่ยับเลยอ่ะ ดูดิ
เครื่อง เอ็น เอ ระดับ สามพัน ซีซี
เครื่อง วี หก ซะด้วย
ใช่
สุดยอด หาดูยากนะครับ ใครที่ชอบรถ Honda ที่เป็นทรงนี้มันมันมันหาดูยากเนาะ
ไม่ชอบเหมือนกันใช่ไหม
ชอบผมชอบมาก
แต่ทุกคนเคยแต่เห็นถูกไหมครับ ไม่เคยได้ยินเสียงเขาถูกไหม
ใช่ เอ้ย เอาอีกแล้ว
อยากได้ยินเสียงไหมครับ
เอาครับ ฮึบ เออ
แล้วก็
สตาร์ทเลย โอ้โห โอ
อันนี้คือแบบ
้
standard เดิมๆครับ
นี่คือ standard โอ้โห โอ้ ยังลั่น เสียงเครื่อง วี หก นี่มันแบบ
นะเดินนิ่งนะมีเสน่ห์ไหม
<laughs> เออ มีเสน่ห์มากอ่ะ
อันนี้บอกเลยว่า Toyo Tires ครับในงานรถซิ่งขึ้นตึกเนี่ยเราเอามาตอบโจทย์คนที่ชื่นชอบรถจริงๆ
รถรถยุคนี้ก็ใส่ได้
ใช่ครับ
อ่า
เข้ามาถ่ายรูปได้อยู่ใกล้ๆรถได้ถ่ายรูปได้
ใช่
ไม่มีล้อมรั้วเห็นไหมครับ
ไม่มีอ๋อเดินถึงเลยเลยนะ
ใช่แต่ก็
แต่อย่าเอาอะไรมาขูดนะ
อย่าเท้ารถอ่าใช่
<laughs> อย่าทำอย่าอย่าอย่าไปเท้าเยอะ เดี๋ยวรถบุบรถเป็นรอยนะครับ
นี่ครับสุดพิเศษเฉพาะรายการ
เออ
Auto Info
แล้วนี่ก็มียางโชว์เนี่ยรอบเลย
ถูกต้องเลยใครอยากได้แบบไหนไซส์ไหนสามารถมาสอบถามได้ไปญี่ปุ่นมาเยอะแล้ว
นี่ อันนี้มาอยู่ที่
American Muscle
มานี่มาสแตงมาสแตง
อ่า ใช่
เออ
ผู้หญิงขับมาด้วยนะ
จริงเหรอพี่
จริงเนี่ยคันนี้รู้สึกผู้หญิงขับมาเย็นๆมาเจอเขาได้นะ
อ่าใครมามาดูได้นะครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้มีแต่ เจ ดี เอ็ม นะ
ไม่ได้มีแต่ เจ ดีเอ็ม
รถอเมริกันก็มี รถยุโรปก็มีนะครับรถตรงโลตัสเนี่ย
ถูกต้องครับ
เมื่อกี้โลตัสไง รถอังกฤษ
ถูกต้อง
อ่ารถอังกฤษนะครับ
รถแข่งก็มี
อ่าเฮ้ยโอ้โหอันนี้
อ่า
เหมือนในเกมป่ะ
ใช่
นี่เหมือนในเกมป่ะวันนี้
ใช่ เหมือนในเกมเหมือนในเกม
เฮ้ยเหมือนในเกมเลย ใช่
หรือจะเป็นแบบรถตกแต่งสไตล์แบบจินนี่อย่างงี้นี่จินนี่
เออ เฮ้ย
หล่อไหม
อันนี้มันบาบัสหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> นี่จิมนี่จิมนี่
แล้ว แต่มันย่อส่วน
อ่า
อ่า
จิมนี่โอ้ยหล่อเลยนะครับ
ใช่ครับ สวยๆงามๆต้องบูธนี้เลย
อ่า ตำบลนี้เหรอโอ้ย
อ่า
นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทิ้งผมเลย
ทิ้งเลยพอดีมันไปเองออโต้ครับ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ร้อนใช่ไหมคะพี่พี่
เออไม่ร้อนแล้วครับตอนนี้ตอนนี้เย็นเฉียบเลยฮะชื่ออะไรครับ
ชื่อโบ๊ทค่ะ
อ่าตอนนี้อยู่บูธอะไรเอ่ย
อ่า ซี ทู Coating ค่ะ เป็นสารเคลือบเซรามิกจากประเทศเยอรมันค่ะ
นี
อ่
เคลือบ
่
า
แล้วสวยเลย
ใช
เคลือบแล้วสวยเล่ยสวยแบบนี้เลย
เงาวับ
นะ
สวยแบบนี้เลย
ตึงเป๊ะ
เงาวับเลยไม่ใช่อะรถรถรถนะ
เออ รถรถนะครับได้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะยินดีมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
สู้ๆนะคะ
บ๊ายบาย
เนี่ยโอ้โหรู้สึก
อ่าโชคดีครับบ๊ายบายนะครับ
ชุ่มชื้นไปไปไป
เอาเราไปด้วยนะโอเค มันออโต้จริงๆอะขออภัยฮะ โอ้โหนี่นี่นี่ เอส ไนน์ เอสไนน์
อันนี้เป็นเอส ไนน์ ครับ
อ่า
ไนน์แบรนด์โชค
นี่มี silver
ใช่ ถูกต้องครับมี silver ใช่
มีสีบง silver มีน้ำมันน้ำมันเครื่องนะมีรถมาโชว์ด้วยอ่ามาถึงโซนสุดท้ายครับที่สุดท้ายของเรา
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
ไฮไลท์เลย
ไฮไลท์เพราะว่า ปีนี้ต้องบอกว่า Toyo Tires ครับนำยางนำรถนะครับที่ต้องบอกว่า เป็นรถพ่อบ้านแม่บ้านรถคุณพ่อคุณแม่เราอะครับ
รถอ่าใช้ได้
ที่ที่แบบว่าเราอาจจะเคยบอกเฮ้ยคันนี้เคยรับส่งไปโรงเรียนคันนี้อาจจะแบบเฮ้ยคันนี้ไม่ใช่รถ แต่ตลาด
โอ้
แต่ Toyo Tires เอามาตกแต่งนะครับและใส่ยาง Toyo Tires ที่บอกว่ารถรุ่นไหนก็ใส่ได้ใช่ครับ
ก็ใช้ได้อ่าโอ้โหอย่างนี้นี่เอง
ทั้งห้าคันนี้เลย
เริ่มคันนู้นก่อนคันนู้นก่อนคันนู้นก่อน
อ่ะคันนู้นอ่ะได้ได้ได้
คันนู้นก่อนอ่าอันนี้คือรีโว
คัน รีโวอ่าหรือว่าถ้าศัพท์จริงๆเขาเรียกว่ารีโวที่มาก่อนการดีกว่า
อ่า มาก่อนกันเพราะว่าจี
ใช่
อาร์ เพิ่งมาอันนี้มาก่อนกัน
จีอาร์เพิ่งมาแต่อันนี้เป็น
โป่งโป่งมาก่อน
รีโวรุ่นแรกครับ
อ่า
รีโวรุ่นแรกอ่าแล้วทาง Toyo Tires
ร่วมกับ
ทาง Noisy Boy และ whatever เราอ่ะร่วมทำรถเป็นรถโปรเจกต์คือ
ครับ
Toyo อ่า Race Team อ่าแล้วก็เอ๊ะรถรุ่นนี้
อืม
เป็นรถเพื่อการพาณิชย์มาก่อนแล้วจะเอามาตกแต่งให้มันสวยงามได้ยังไงใส่ยาง Toyo Tires ได้ยังไงเราก็เลยเอามาจับใส่ Toyo อาร์ ที แล้วก็โหลดลงนิดนึง
แล้วประเด็นคือ อาร์ ที ที่ใหญ่ที่สุด
ที่สุดด้วย
ใหญ่ใหญ่ที่สุดด้วยอ่ะมาดูหน่อยขอดูหน่อย
ไป มาเลย
ขอดูหน่อย
ก็เป็นขอบยี่สิบนะครับอ่าล้อกว้างสิบสามนิ้ว
โอ้โห มันเริ่ม
สิบสามนิ้วแล้วก็ออฟเซ็ตลึกแปดสิบแปด
ลบแปดแปด
ใช่
โอ้โหไม่ใช่แปดสิบแปดธรรมดาลบแปดแปดนะครับ
ลบแปดแปดเลย
ศูนย์ว่าลึกแล้วนี่ลบแปดแปดเลยนะแล้วหน้าหน้ายางกว้างเท่าไหร่ครับ
สามศูนย์ห้าครับ
สามศูนย์ห้าในยาง อาร์ ที
ห้าห้ายี่สิบยางอาร์
โอ้โห
ที
ยาง อาร์ ที ขอบยี่สิบกว้าง
ใช่ครับ
สามจุดห้า คิดดูมันคือ มันเรียกว่าอะไรดีอะ
บิ๊กบึ้มอะครับ
เป็น
บิ๊กบึ้มแต่ว่าบางคนเอามายกสูงยกอะไร
อ่าอันนี้โหลด
Toyo Tires มาโหลดลงหกนิ้วครับ
นี่แล้วไม่ติด
ไม่ติดครับ
นี
ไม่ติด
่ ต้อง
ขับขึ้นตึกมาได้สบายๆถูกต้องครับ
ต้องต้องยอมรับคนทำรถจริงๆเออทำถึงทำถึงนะครับแล้วก็ใช้ได้ด้วยนี่
ใช่ ถูกต้องครับ
ยางกว้างมากนี่ดูโป่งเป็นคาร์บอน
คาร์บอน
เป็นฟอส
ฟอสคาร์บอนที่อยู่ในซูเปอร์คาร์
อ่า ครับมาดูคันนี้บ้าง
คันนี้เป็นรถเล็กที่สุดดีกว่า
รถเล็กที่สุดนี่แล้วก็ใส่ยางที่เป็นไซส์ปกติ
ถูกต้องครับ เขาเรียก เป็นไซส์ปกติไซส์ standard โอ อี เอ็ม นี่หว่าครับหนึ่งแปดห้า
อ่า
หกห้า สิบห้า
เฮ้ยโห
แต่ไม่ใช่ยางดอกเรียบไม่ใช่ยางสปอร์ตแต่เป็นยาง
นี่มันคือยาง AT
Open Country เอ ที สาม White Leather ตัวใหม่ด้วย
นี่อันนี้ตัวใหม่ของ
ตอบ
Toyo
ใช่ครับตอบโจทย์รถที่เป็นรถ Eco Car City Car ใช้ในเมืองเพื่อการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับ
อืม
เป็นครอบครัวขนาดเล็กก็สามารถใส่ยางหล่อๆเดินทางท่องเที่ยวได้ไม่ลำบากไม่ติด
ไม่ติดด้วยไปได้เพราะว่ามันเป็นดอก
ถูกต้อง
AT เนาะมันไม่ใช่ยางดอกเรียบไม่งั้นเดี๋ยวไปเจอโคลนลื่นบ้างอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ครับและที่สำคัญสามารถวิ่งบนถนนโดยที่ ไม่มีอาการเสียงดังด้วย
นี่นี่เขาโตโยเขาบอกบอกเลยว่าเสียงเขาไม่ดังแน่นอนนะครับ
อ่า เพราะว่าตัวนี้ต้องบอกเลยว่าทางผู้บริหารโตโยต้าหรือคุณโจ้เนี่ย ได้เลยเห็นแล้วว่าเอ้ยถ้ามันเสียงดังรถเล็กมันจะใช้งานไม่ได้มีหงมีหิน ตัวนี้มีเรื่อง Stone Injector สลัดหน้าหินออกจากหน้ายางได้อย่างรวดเร็ว
ไม่มีไม่มีวิ่งแล้วกรุบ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 อ่าอย่างนี้นี่เอง
ถูกต้อง เนี่ยตอบโจทย์แน่นอน
แล้วคันนี้ทำอะไรไปบ้างพี่นอกจากใส่ยางโตโยไทย
คันนี้ กลัวคนจะเข้าไม่ถึงโตโยก็เลยใช้โช้คเดิมครับ
อ่า โอ้โห
ปรับแต่งจากโช้คเดิมครับ
อันนี้โช้คเดิมเหรอทำไมมันสูงจังอะพี่
ถูกต้องครับ นี่ครับ
เออเออเนี่ยกระบอกเดิมเนี่ย
ใช่ครับ กระบอกเดิมปรับสปริงนิดหน่อย
อ่า
ใช้งานได้ใส่ยางโตโยไทย
เป็นสูตรของพี่เป็นตัวอย่างให้ดูถ้าเกิดใครอยากทำทรงเนี้ยคุณมาดูรถคันนี้ได้เลย
ที่สำคัญดูรถคันนี้ไม่ว่าครับของทุกอย่างเป็นของคนไทยครับ
ไม่แพง
ไม่แพง
อ่าถามว่าสามารถแต่งตามได้
ใช่
อ่า
ก็จากบูธที่เราผ่านผ่านมาเนี่ยก็คือของที่เพื่อนๆพี่น้องที่เราอยู่ในงานรถซิ่งขึ้นตึกเนี่ยใส่อยู่ในรถคันนี้เหมือนกันนะครับ
นี่เลยครบ
ใช่ครับ
จริงๆมาเดินงานนี้แล้วก็เดินช้อปปิ้งได้เลย มาคันนี้บ้างครับ
ครับผม
นี่ได้ข่าวว่าตัวแรง
เรามี touring แล้ว
ครับ
เราอยากลุยแบบสุด
อันนี้ลุยได้อีก
ๆลุยได้อีกเพราะว่าเป็นแรลลี่เลย
ลุยได้อีก แรลลี่เลย
เขาเรียกว่าอุปกรณ์ทุกอย่างมีผ่าน เอฟ ไอ เอ ครับเบาะ Sparco roll bar
นู่นนู่น roll cage เนี่ยอันนี้ใช่ไหม
นะครับ roll cage แบบเต็มเต็มลำดีกว่า
ครับ อ่า โหเลี้ยวไปได้นี่ฟงไฟใส่นะ
นะครับ ใช่ ใส่เรียบร้อยครับ
ไปได้จริง
ถ่ายลุยป่าได้จริงเป็นไฟเหลืองเพื่อการ cut off ที่ดี
นี่
นะครับรถยกสูงใส่
นี่
rash guard เรียบร้อย
คันนี้เครื่องเดิมไหมครับ
คันนี้เครื่อง modify ครับ
นี่ไง
ใช่เครื่อง
มันถึงไปได้แรงกว่า
เครื่อง modify ต้องบอกว่าระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้า แคมเดี่ยวด้วย
แคมเดี่ยวด้วย เอาลี่เอาซี่เอาซี่เจอข้างนอกไม่หมูนะ
อ่า ไม่หมูครับต้องบอกว่าไม่หมู
<laughs> ไม่หมูนะ
ไม่หมู
<laughs> นี่อันนี้อันนี้เป็น อี เค นะครับนี่ อี เค
อี เค ปีเก้าหก
ปีก็หกด้วยคือลึกสุดเลย
ใช่ครับ แต่เมื่อกี้เราไปดูตัวเล็กแล้วตัวเปียกแล้ว
<laughs> อ่า อ่า
เขาบอกเฮ้ยแล้วยางมันจะรับ performance ได้ไหมนี่ครับ ไซส์เดียวกันเลย
เอาไซส์เดียวกันเลยเหรอพี่
ไซส์เดียวกันเลยครับหนึ่งแปดห้า
โอ้
หกห้าสิบห้า
แล้วแต่ใส่แล้วมันดูแบบมันดูโอเคนะ
ใช่ไหม
มันดูไม่แปลก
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 และรองรับแรงม้าได้ด้วยนะ
ล้อในล้อล้อก็ตรงนะ
โอ แซดโอแซด
ตรงตรงคอนเซปต์
โอ แซด Racing
ตรงตรงคอนเซปต์เลยนี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับนี่แล้วดูของเต็มเลยนี่ดู
ใช่ครับ ก็คันนี้ก็คือทำเต็มดีกว่า
ทำเต็มอ่ะคันนี้คันนี้ดูแบบไอ้นี่เลยนะพี่ดู circuit เลยนะ
คันนี้ก็จะเป็นรถที่เคยวิ่งในงานของ Toyo Racing Car เหมือนกัน
อ่า
ใช่แต่ตอนนี้ปลดระวางมาเป็นรถโชว์รถที่ใส่ยางของ Toyo แต่ตอนนี้มี
อืม
performance นิดนึงเป็นรถเทอร์โบ
แล้วเทอร์โบด้วยเปิดดูได้ไหมครับ
ใช่ ได้ครับ
เปิดดูหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่า
นี่ครับ รถเทอร์โบ
นี่ รถเทอร์โบนี่
นี่
รายการโลกยนต์ก็เราพาไปดูแล้วนะแต่ว่าวันนี้พามาดูอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งพาดูที่งานเลยนี่
อันนี้เป็นรถเทอร์โบนะครับ
ของตรงยุคด้วยนี่บีซูเปอร์ซาว
ใช่ครับ
โอ้โหนี่โอ้
เขาเรียกว่าวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน ต้องรู้จักเขา
ต้องรู้จักเขาแน่นอน
เขาดังมาก
ใครตามมาใครเกิดในเล่นยุคนั้นเนี่ยรู้แน่นอนนี่อันนี้ของตรงยุคคันนี้ของ
ใช่ครับ
เก้าสิบ ทั้งคันไหม
เก้าสิบ กับ แปดสิบ ดีกว่า
กับ แปดสิบ ด้วยนะไม่ธรรมดา
ใช่
อันไหน แปดสิบ บ้างพี่
แปดสิบจะเป็นล้อเลยครับ
เผื่อน้องๆไม่รู้ อ๋อล้อใช่ไหมอ่า
เขาเรียกว่า ต้องบอกนะ รายการนี้น่าจะได้ได้เห็นเรื่อง เพราะว่าล้อเนี่ย วัยรุ่นชอบเลยครับ ที อี สามสามเจ็ด
ใช่ถูกต้องพิมพ์นิยม
อันนี้คือทีอี สามเจ็ด First Gen รุ่นแรกครับ
นี่
นี่ครับ
โปการตรง
ก้านตรงครับ ห้าก้าน
อ่า
ผลิตเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดแปด
อ้าวตอนนี้ราคามันวิ่งไปเท่าไหร่แล้วนะ
ผมว่าน่าจะประเมินค่าไม่ได้ เพราะว่าในยุคนั้นน่ะ
<laughs>
ทาง ที อี สามเจ็ด หรือบริษัทเรเนี่ยโวกเนี่ยเขาผลิตมาเฉพาะขอบ สิบหก
อ่า
เพื่อการแข่งขันในรุ่น Japan Grand Touring
นี่แล้วนี่พี่ก็ได้มาแล้วพี่ไปเอามาได้ยังไง
ถูกต้อง เอาต้องได้มาจากร้านพวกกันดีกว่า
เอ้ย
อีกิจการาด
<laughs> นี่อ๋อนี่ใครเล่นใครอยากได้ล้อแท้ไปร้านนี้ได้
นี่ ได้ครับ
ร้านนี้ได้นะครับนี่นี่ใส่ยาง Toyo ตองแปด
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตองแปด semi-slick
อืม
ใช่ครับ
วิ่งถนน
เพื่อ วิ่งถนนได้ครับได้ได้อยู่ใช่
พอได้ พอได้ได้นะ อ่ะคันสุดท้ายของเราคันนี้ในโลกรถยนต์ไม่เห็นว่าวันนั้นเขาไม่อยู่
ใช่ เจ้าที่น้องปืนบอกเจ้าของไปขับแก๊ป <laughs> หยอกหยอก
<laughs> หยอกหยอก
ต้องบอกว่าคันนี้เขาว่าเป็นรถครอบครัว รถแบบว่าอ่าสำหรับครอบครัวที่มีสักสี่ห้าคนหน่อย ก็จะใช้เป็น
นั่งได้
บี เอ็ม สามสองศูนย์ จี ทีใช่
จี ที นู่นหลังหลังเป็นแฮชแบ็กนะครับ
ใช่ แต่ต้องบอกเลยว่า
อ่า
ตัวนี้ทาง whatever X Noisy Boy เราสร้าง part เอง อันนี้สร้างนะ
อันนี้อันนี้อ๋อนี่ทางเหรอครับ
อันอันนี้ทำเองครับ ดูแบบไม่ให้ดูเยอะเกินเกินไป แล้วก็โค้งรับไปครับ
นี่เลย
ใช่
โอ้แล้วล้อนี่เป็น
ล้อเป็น Rotiform ครับ
ใส่ aero disc ด้วย
ใช
โอ้โห
่
เรียกว่าสุด
ล้อ Rotiform ก็จากออโตโพลิส ก็ได้ไปศูนย์บริการกริปที่พระรามสามของโตโยต้าเหมือนกัน
อ่า อ่าโหอย่างนี้นี่เองแล้วยางครับ อันนี้ยางเป็น
ยางเป็นตัว Proxes Sport ครับ เป็นรุ่นสำหรับรถสปอร์ตเยแมนรถที่มีอ่า performance นิดนึง แล้วก็ต้องการตอบโจทย์เรื่องการใช้งานแล้วความนุ่มเงียบครับ ต้องเป็น
ยังนุ่มเงียบอยู่แล้วก็เป็นยางสปอร์ต
ถูกต้องครับถูกต้อง
ไปในตัวนี่อย่างนี้นี่เองนะครับโอ
ใช่
เคเดี๋ยวขอดูข้างหลังหน่อยดูข้างหลังหน่อย
นี่เป็นลูกบล็อกนี่ลูกบล็อก
ดูข้างหลังนะโอ้ยมีรูปบงรูปบล็อกนี่จากหนุมาน
ใช่ครับ
อ่าเมื่อเมื่อกี้ตัว
อันนั้น
น้องเล็กเราก็ใส่
น้องเล็กก็ใส่ใช่
นี่พี่พี่คันใหญ่ก็ใส่
ถูกต้องครับ
นี่
เวลามันจอดมันก็มีมิติที่หางกระดกนิดนึง
รถพ่อบ้านใครว่าหล่อไม่ได้
หล่อได้
หล่อได้นี่ไงดู
ดูรถโตโยต้าเป็นตัวอย่าง อ่า
นี่ดู ล้อ Rotiform ด้วย
ใช่ครับ
เล่นถึงมากนี่ครับนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับแล้วนี่ก็คือของไฮไลท์ของเรานะ
ใช่ครับ
ที่อยู่ในบูธของ Toyota นะครับ
ต้องบอกเลยว่าทางโตโยต้าครับ มีรถทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถ high performance นะครับ รถที่เป็นเขาเรียกว่า rare item
รถบ้าน rare item ก็ได้
อ่าอ่า
โอ้ high performance
หรือรถที่เป็นรถพ่อบ้านแม่บ้าน รถที่ใช้งานทุกวัน Daily Use
อืม
ก็สามารถใช้ยางโตโยต้าตกแต่งสไตล์โตโยต้าได้ทุกคันครับ
เรียกว่ารถอะไรได้หมด
ถูกต้อง
แล้วมีอะไรที่ Toyota มีโดดเด่นตอนนี้
ตอนนี้โดดเด่นเลยต้องบอกเลยว่าบ้านเราอ่ะตอบโจทย์สายท่องเที่ยว
ตอนนี้กำลังฮิต
ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyo อาร์ ที AT นะครับ
อ่า
ไซส์ตั้งแต่ไซส์ขอบ สิบห้า จนถึงขอบ ยี่สิบ
อ่า
โตโยต้ามีตอบโจทย์ทุกไซส์
ซึ่งก็คือสิบห้า ที่อยู่ในน้องเล็ก
ถูกต้องครับ
นั่นเองนะครับนั่นคือตัวยาง
ใช่
AT ที่เป็นขอบ สิบห้า ซึ่งมีที่
ใช่ครับ
Toyota ที่เดียว
ใช่ครับ
อ่า
ตอนนี้ต้องบอกว่าถ้ายางสไตล์เนี้ยน่าจะมีที่โตโยต้าที่เดียวแล้วจบในราคาที่บอกเลยว่าคุณต้องว้าวแน่นอน
ต้องบอกเลยว่าว่า
หมื่นกลางๆเองครับ
หมื่นกลางๆสี่เส้น
ก็สามารถใช้ยางแบบเป็น AT ท่องเที่ยวได้
หล่อเลยแค่นี้หล่อเลยนะครับ
ถูกต้องไม่ต้องนำเข้าเอง
อันนี้
โตโยต้าไทยแลนด์จัดการให้ทุกคนแล้ว
ได้เลยครับก็นี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เต้ด้วยที่พาเราเดินเที่ยวพาเราไปดูรถพาเราไปเจอสาวๆแหม
ยินดีครับ อ่า
ขอบคุณมากนะครับวันนี้
ครับ
อ่าขอบคุณครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Autoinfo Online ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ